ถึงจะมีไม่มากนะครับเพื่อนๆถึงจะมีไม่มากนะครับ แต่ก็พร้อมแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเหรียญตั้งแต่ปีพศนะครับ2520นะครับ เหรียญนะครับ พระราชพิธีนะครับ สถาปนานะครับ สมเด็จ พระเทพพระราชสุดานะครับ สยามบรมราชกุมารีนะครับ เหรียญนี้นะครับสวยงามมากๆ แล้วก็ผลิตเพียง 5 ล้านเหรียญนะครับ ทั่วประเทศไทยเรามีน้อยนะครับ ทั่วประเทศไทยเรามีเพียง 5 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ราคานะครับพร้อมแบ่งปันนะครับ แต่ขออนุญาตนับเหรียญก่อนนะครับ 2 4 5 6 7นะครับ มีเพียง 7 เหรียญเท่านั้นนะครับเพื่อนๆมีเพียง 7 เหรียญเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไวนะครับ แล้วก็สามารถนะครับติดต่อตีเข้ามาได้นะครับ เหรียญนี้นะครับตีแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ แบ่งให้กับเพื่อนๆเหรียญละ100เดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับ ด่วนได้ด่วนนะครับ เร็วได้เร็วนะครับ ตีแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละ 100 บาทนะครับ เพื่อนๆเหรียญละ 100 บาทนะครับ วิธีการสั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆก็กดติดตามนะครับ พอกดติดตามเสร็จเพื่อนๆก็จะเห็น ID กับเบอร์โทรนะครับ ใต้โปรไฟล์นะครับ